มันสีดำ
เหี่ยวเนาะ
เนาะ มันแดดมัน
เหี่ยว เหี่ยวยามหนาวเนาะนะเบิ่งเนาะ
เออ
ใบยังมีอยู่เหี่ยวเหี่ยวจากมือละงัดนี่ซะ
ว่านี่นะเบิดมือตอน้เช้าตอนแรก
โอ เหี่ยว
ตัวนี้เรางัดตอนเช้า
เขาว่ามันอันขาดความอบอุ่นเขาว่า
นี่นะ
มันจึงเหี่ยว
ตอนเช้าหวานนี่ เบิดมือเลยเด้วันนี้เด้อีก
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันต้นกับขอบอัน <laughs> มันขาดการอบอุ่นนะพี่น้องเหี่ยวบ่นี่
คนบ่ได้มันคือได้หลายคน
โอ้พี่น้อง สาวครูบ้านโพนาดีพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาแล้วเวะหา สาวครูกำลังกวนมันผู้เดียวพี่น้อง เพิ่นยังโสดอยู่ กวนมันคนเดียวครับพี่น้อง ในสวนมัน เข้าหาเพิ่นกัน หยอกมาเพิ่นก่อนพี่น้อง
แม่หาไอ้เพชรไว้ตุ้ย
แม่น
เราไปอยู่บ่
เราไปกวนมันตอนเที่ยงเรามา
ผู้สาวรอนะ
แม่น <laughs> คือปิดหน้าปิดตาแท้
ปิดเนาะ เด็ดเนาะ
<laughs> จากมือละคนนี้
สองมือหวาน
ขุดได้
พูดละมื้อนี้เลยในเช้านี้ มื้อเช้านี้
ว้าเก็บคักแท้สิได้สิปลูกอีกบ่นี่
จัก
บุรุษก็ได้นะปลูกเลยก็ได้นะ
เออ2 ปีเลยได้ไทยนี่นะ
ค่อยว่า มันนี่ได้
เออ
มัน2 ปีบ่นี่
บ่แม่ว่าอันปีเดียวนี่แหละหากแต่ว่าไทยนะ จ้างรถเขาไทยพิการนี่ยกล้องปีนี้เราไม่ได้ยกล้อง
เอออ่ะสบายดีสาวภูคนงาม
สบายดี
<laughs> ปิดหน้าปิดตาวันนี้พี่น้องเอ้ย
แดดเนาะ
แดดยันดำว่ะ อันใดสิ่งแล้วหรอบ่
แล้ว
แล้วล่ะ
แล้ว วันที่ 10นี่วันพุธ วันนี้วันที่17 18เนาะ
เออ
เดี๋ยวภายในคิดเลย
ก็บ่ได้ฮักได้ซะเนาะ
เออมันมีตัวมันหักเนาะ มันหักตรงนี้
คือบ่ก้นคนเดียว
ฮะ
คือบ่ก้นคนเดียว
อ่ะเขาอยู่คนเดียวคนคนเดียว
บ่ ตัวหาผู้บ่าวมาก้นซอย
เขายังใช้เงินซอยใช่ไหม
<laughs>
ใช้เงินซอยยันมีอยู่ กันคนซอยยังไม่ยังมีเนาะ
ยากๆเนาะ
มันเอ็ดเนาะ
จักมื้ออีกจึงเข้าอีก
ฮะ
ไปสอนเติมอีก
วันที่26
วันที่26
วันที่27ละเข้า16 50 26ละพัก วันที่27ละเข้าเฮียนปกติ
งัดเองบ่นี่
งัดเองเลย
โอ้เก่งหลายพี่น้อง ตัวตัดกกในงัดมาแล้วบ่
งัดเบิดละได้
โอ
งัดนัว้นี่เบิดมือเลยเจ้าค่ะ
มือเดียวบ่นี่ฮะ อ๋อเก่งหลายเนาะ
มือเดียว มันก็นั้นอยู่แบบ มันก็ง่ายอยู่ บ่อนตัวง่ายก็ง่าย
บ่มันปีเดียว2ปีนี่
มันปีเดียวนะ
มันปีเดียวบ่ มันปีเดียวพี่น้อง
แต่แม่นว่า งัวควายบ่ฮักมันก็ย่ำใหญ่กว่านี้นะ
เอาเจ้าก็ให้มันเข้าเลยเนาะ
เอาเข้าตอนเขาเกี่ยวข้าวด้วยประเด็นนั้น โอ้บ่ดีเลย
เออ มันเข้ากลางคืนบ่
กลางเว้นกลางคืนฝ่ายมันแรงนั่นนะ ก็เลยว่า มันเสียมันหากระโปงขึ้นเลยมันแต่ก้นก็
เออ
บ่ได้คิดว่าสิได้ก้น มัน
นี่อยู่นี่ขาดหัวนึงนี่สาวโคนี่
ก็ได้
นี่ บ่พังลึกเนาะ
โอ้ปลูกแต่ยามแล้งปลูกแต่โหปีได้อันนี้ได้
อ๋อเก่งหลายพี่น้องเบิ่งนี่แหละสาวโค
ยามพักเนาะมันก็แบบนี้เลย ยามพักก็น่าทำน่าเล่
โอ้นี่เขาดุแล้ว มันคนแบบค้าแล้วก็นั่งอยู่เฮือนพุ่นเลย เนาะ
อยู่ก็จะสิอยู่ในใดคือว่าละ
เออ
มันเฮ็ดแล้วก็มื้อย
มีจักสวนนี่
ในส่วนเดียวนั่นแหละเฮ็ดบ่ได้อันนั้น เฮ็ดมันยามที่ว่านี่ก็
พอได้กดน้ำหมูเนาะ
เออเฮียนแล้วเข้าเฮียนแล้วก็มานี่ มาเสพ
โอ้ยปะซะเด้เงินเนาะ ฮะ
เพราะบ่มีนะเงินลงไปเฮียนยังบ่แล้ว
<laughs>
คือเจ้าเห็นอยู่
เอาดูปืดอันนึงเนาะให้ FC หลายคนเห็นนี่ดูฮะ
เห็นไหม
เปิดอันนึงอ่ะเปิดอันนึงเปิดอันนึงแล้วก็จึงอัดใหม่
โอ้ย
เออหน่อยนึงหน่อยนึง
ตายแล้วแดดอะไรนี่
อันคอนึงก็หน่อยนึงแล้วจึงนั้นใหม่ โอ้ยหมองกระตก อาซื้อยังก็ลืมละ
ซื้อยม
สาวยมคนสวย
สวยมาตากแดดเนาะ
มีเป้าหมายอยู่บ่เนาะเฮ็ดผู้เดียวนั่น มา
เป้าหมายเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่มีเป้าหมายดอก
ยันว่ามีเป้าหมาย เก็บเงินทอนมามีเป้าหมายแล้วว่ะมีแนวสิเอาสิได้ป่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
พอได้ถึกใจเราสิเอาแต่งเลยกับฮู้จักนี่
เออ
ถอนเงินไว้อยู่
กิจกรรมอันนั้นกิจกรรมยามพักเงียบซื่อ
<laughs>
เด้อ
คาดไว้ เนาะ
คาดไว้แล้วเดะนะ ข้ามไว้ก่อน
อัดบ่อัดก็ได้นะแต่มันก็งามเป็นคนงามนะ
โอ้ย
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คนงามเนาะบ่อัดก็ได้เนาะแต่ก็งาม
อาร์ตงามคือเก่า
นี่ มันสาวครูพี่น้องนี่หัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ดอก
ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวจังมืออย่างสิแล้วอันนี้ตกงัดแล้วนะ ไปพูดแล้ว เขาจะเอาตัวที่งัดแล้วนี่ หมดก่อนนะ กระเทียมงัดมา
เออ
เดี๋ยวจังมือ น่าจะเสาบ่ได้แต่ซ้ำ
น้องสาวเราไปก้นมันช่วยหยังช่วยป้าบ่
ค่อยแม่
เออ
ค่อยแม่เขาไปเฮ็ดที่ได้อันเฮ็ดสวนน่ะสองสวนสามสวนอยู่ผู้บนติดไอ้เพชรมันก็มี
อืม
พอเราบ่ได้ไปนำเขาแบบ อันนั้น
หลายเวียกเนาะ
เรามีเวลาไป มันไกล อยู่เทิงภู
อืม
ก็เลยว่านะ
คนย่างรัดมานี่แหละกิน ย่างรัดมานี่ มันรัดมาแต่พูดเลย
บ่แม่บ่มาอยู่แต่นั้น
ตามทางนะ
เออ
บ่
เออ
ถามมาเลย บางคนยังซี่กับหลังอยู่อ้าว
แล้วเขาย่านไปก้นนะคะแม่ทีเด้
เห็นอยู่พุ่นว่ะ
แต่ละเธอเราไปก้นที่พุ่น แต่ก่อนลำ เห็นว่าเขาเฮ็ดแล้วเขามาก้นน้ำอันนี้ล่ะ ก้นพร้อมเดียวค่อย ได้เวลาพักโรงเรียนละ ก็เลยว่าเออดำน้อยที่ก้นเอาเลยแล้วแล้วยังไปซอยเขานะ
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วยังไปซอยเขาอีแม่
ดูมันแบบนี้นี่มันมีเป้าหมายแล้วบ่ ชาวโห
บ่มี
ยังบ่มีอยู่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ยันว่ามีเป้าหมายมีจุดประสงค์มีเป้าหมายแล้วว่ะ
บ่มีเป้าหมายละ
<laughs> นะพี่น้องเนาะ
มีแต่หลุมเนาะ
น้องไปเฮ็ดเหตุการณ์แล้วก็อยู่คนเดียว
โอ้
ย่องดูหัวใหญ่จะบ่ ย่องเบิ่งดู
เฮ้ย
นี่ <laughs> งามอยู่มันเจ้า
งามนะ
งาม
สมมันนะนะแล้วได้
ธรรมดาเลยสำนี่แหละ
ประมาณ3 เดือนนี่แหละแล้วก็งูเข้ามาหักควายเข้ามา อันนั้น ให้แม่นว่าป้าให้มันอันนั้นเลยก็
เขาห้องพันยังนี่ฮะมันนี่
ยากก็บ่ฮู้เอานำค่ะ
แม่น มาทำข้าวเบิ่งว่าบางเทื่อว่าสาวครูสิ นั่นล่ะบ่พ่อผู้ที่ฮักล่ะบ่วะ
พอละ
นี่คือญาหนึงเขาลงสตอรี่ไปไทยบ่
เออพาแม่ไปเที่ยวซื่อๆไปเที่ยวแบบเทศกาลอันนั้นนะ บนบุญออกพรรษาที่นี่เราไป ได้เวลาไปอันไทยแล้วก็เลยความไปลิ้นเลยมื้อเดียว
โอ้ไปกลับมาบ่ไปนอน
เออ กลับมา
อ๋อ
ไปแล้วก็ พาแม่ไปไหว้พระธาตุพนมแล้วก็ เที่ยวอันบนอันนั้นก็เบิ่งไหลเรือไพ่12 โมงกลับมา
โอ้ มันผู้บ่าวพาไปบ่
บ่น้องสาวก็มาเด้
ไปใส่แล้วว่ะเออเจ้าว่ะ
ผู้นี้บ่ได้มาเขาอยู่กรุงเทพผู้นั้นแหละเราอยู่นครพนมนี่เฮ็ดเวียกอยู่นครพนมนี่
โอ้อยู่นี่เนาะ
อืม คือว่าหลายๆคนนี่ก็อยู่ สองคนนี่แหละเขาเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพพุ่น
ถามเพื่อเด้มันจะมี FC อยู่ไทยเด้แบบโอ้สาวลาวไปเที่ยวไทยได้นี่นะ พอฮู้จัก รอบหน้าแล้วให้บ่าวไทยนัดอยู่พุ่นเลย <laughs> โอ้ย มันจะมี FC อยู่ไทยเพิ่นว่าโอ้สาวลาวมาเที่ยว ไทย
เขา คือจะเบิ่งหน้าค่อยเลยคือคนบ่ฮับแขกเนาะแบบ
แม่นแท้ใด
นึงไหนได้จะคือยิ่งก็แม่น บัดเข้าเลิกๆแล้วเฮาได้
งามเลยงามเลยเจ้าชู้เนาะ
เออจะคือคนเจ้าชู้หยังได้ แท้จริงก็
แท้จริงเด้ซะ
เข้าเลิกๆก็บ่มีหยัง
เออก็ธรรมดาอยู่เนาะ
เอออันนั้น
เบิ่งเจ้านี่คือแบบ ทั้งงามแล้วก็ยิ่งคือเขาว่า
เออยิ่งจะคือยิ่งจะคือเซิร์ชมีหยังนี่ได้
เออ
ยอมรับ
ก้นมันก็ก้น ผู้เดียวพี่น้องผู้งัดจนหมดสวนอ้าพุ่นพุ่นพุ่น
มือเดียว
พุ่นพี่น้องพุ่น มือเดียว อ๋อเก่งหลาย
เฮ็ดบ่ยากว่าเราบ่ได้เก่ง
ข้ามมาเรื่องผู้บ่าวนี่อยากหาได้นี่ตามเบิ่งเนาะ
นะ สิหายแล้วบ่มีเนาะ
<laughs> ยันว่า <laughs> ยันว่า
มีผู้บ่าว
เพื่อนบ่าวอยากหายแล้วนี่ว่ะ จะบ่มักผู้บ่าวนะจ้ะว่ะ
บ่าวแล้วบ่มีบ่ ค่ะ
คันมีผู้ชายเข้ามานี่ ก็สิมักบ่ก็สิเอาบ่คันแท้จริงมาก็
คันมักแล้วเอา เขาบ่มักก็บ่เอาแล้วเนาะ
เออไผสิเอาได้บ่มักเนาะ <laughs> ไผสิเอาได้
เฮาเลือกเฮาเฮาเลือกเขาเลย
เออเลือกต่อเลือกเนาะ ย้อนเลือกลายนั่นแหละ จนปานนี่นะยังบ่เอา
ก็ไปเลือกนะ ก็ไปเลือกจักมันเป็นหยังแบบ หยัง
มันเป็นจังได
ฮะ
เป็นจังได
เฮาบ่มีเวลาให้เขามักอันเนาะอันแยะนั่นนี่เนาะคันเฮาคือเดี๋ยวก็เจ้ามีความฮักแหละคนเฮามีความฮักมันต้องเทคแคร์ซันซีแม่นล่ะวะ
แม่น
ค่อยพอ เป็นอะไรแบบ คันคบผู้บ่าวผู้แพ้วเขาก็บ่มักโทรบ่มักล่มบ่มักจุกบ่มัก อันนั้นไปถามนั่นถามนี่กินข้าวบ่นั่นนั่นนี่บ่
อืม
ค่อยเป็นคนไปนั่นแบบไหน
ทำนั้นถึงผู้ชายยังบ่ติดเนาะ
แม่น
อืม
บางทีก็เขาว่าเฮาเป็นคนที่ว่าบ่ใส่ใจมีหยังเขา
เออแท้ๆเป็นคนเงียบๆซะเนาะ
บ่แม่นเงียบข้อยบ่อยากสนใจเรื่องนั้นแล้วก็ข้อยก็บ่มักเขาก็ แบบข้อยคิดใส่คือผู้ชายก็คือเดียวกับเฮานะ
อืม
ข้อยก็คันถ้าว่าคบไประยะก็รู้จัก
ตัวนี้ก็โคตรนี่หยังเลย
อย่ามาปะมัน มันยังมีใบอยู่เด็กตัวนี้ก็ยังไม่งัด
อันนั้นเหตุผลเนาะ
บางคนผัดส่วนหลายกับผู้ชายเขาก็จะได้แบบความคือจะว่าเราจะได้มีการโทรหาโทรตื้อโทรไปใส่มาใส่นั่นนั่นนี่เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่อยประเทศเวียกเมื่อยแบบนี้แล้วเมื่อไปแห้งก็ได้
เฮ็ดจังได
บางทีก็เปิดโทรศัพท์ฟังเพลงแล้ว บ่ได้แม่นได้จะโทรหาถามนั่นนะอันนี้
โอ้บ่ใส่ใจเขาเอา
ค่อยผัดไว้นั้นไปนะ
อืมแล้วพี่น้อง
เมื่อยแล้วละรับแล้วก็แล้วค่อยก้นบ่ทันแล้วมันสิดำ
เหี่ยวเนาะ
เนาะ
เหี่ยว
แดดมัน
เหี่ยวยามหนาวเนาะน่าเบิ่งเนาะ ใบยังมีอยู่เหี่ยวเหี่ยวจากมือละงัดนี่ซะ
ว่านี่นะเบิดมือตอน้เช้าตอนแรก
โอ เหี่ยว
ตัวนี้ละงัดตอนเช้า
เขาว่ามันอันขาดความอบอุ่นเขาว่า
นี่นะ
มันจึงเหี่ยว
ตอนเช้าหวานนี่ เบิดมือเลยเด้วันนี้เด้อีก
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันต้นกับขอบอัน <laughs> มันขาดการอบอุ่นนะพี่น้องเหี่ยวบ่นี่
คนบ่ทันมันคือได้หลายคนคนเนาะ
แม่นเลย คนเด้สะบ่หนาวบ่เนาะเจ้าของมันเนาะ
โอ้ผ้าหลายพื้นเนาะ คนผ้าหลายพื้นจ้ะ
ลายพื้นก็ ลายพื้นก็จะต่างเลย
มันไม่ต่างหรอก
ฮะ
ยังไม่ต่างหรอก
<laughs> เป็นหยังจึงบ่ชวนผู้บ่าวมาขุดซอย
เจ้าก็หามาให้แน่
ผู้บ่าวของน้องอะนะ
ฮะ
ผู้บ่าวของเจ้าอันใด
เออนั่นละเบ้อเอามาแน่
<laughs> ให้เขาหาอีก
เออ
ว้า
หาให้เด้อ
นี่พี่น้องสีทุกคนผู้สาวจะให้หาผู้บ่าวให้หาจังได้เนาะ เอ้าผู้ใดสนใจก็เม้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เม้นมาเด้อ เราขุดผู้เดียวเหงาแล้วเราผู้เดียว ดื่มดีเราขุดไปขุดมาเราโอ้ยขุดในใจเรามันหัวน้อยแท้หัวน้อยแท้ว่ะ
น้อยๆนึงเนาะ มันดินแน่
นั่นแหละบางคนขุดมันบ่เป็นมันบ่เป็นมันขาดนะ ผู้แห้งจึงได้เป่าหนึ่ง
เนาะ
แม่นเลย
เอาก้นบ่เป็นเนาะ
เอา สมคนบ่เป็น
เอางัดขึ้นว่ามันขาดเลยสิแม่นเถอะ
เอามันก็มีตัวมันผิดพลาด จะบ่เคยผิดพลาดภาษา
บ่
<laughs>
จะไปบ่แค่นั้นเนาะกับผู้
โอ้นู่นดิน
แข่งกระดอง
แม่น ธรรมดาแล้วดินเดินงามอยู่กู
มันแข็งไม่ได้หูมันก็น้อยๆได้
แม่นละ เที่ยวได้งามกว่ามันเจ้ากะ จะลกนะ บ่
บ่มีนะซ้ำเดียวนึง
เสมอเนาะ
เพื่อๆกับบังนะยังแห้งบ่ได้ทีเดียวจะแจกแข็งแข็ง ขึ้นไปเขาพูดในแต่แข็งแบบนี้
คู่มือเฮ็ดเวียกแบบนี้ก็มีอยู่คนมาหยอกมาจูจี ถามตรงๆบ่มีอีหลีนี่
บ่มี หาก็ไอ้ลีเลย
โอ้บ่มีอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ถาม5เทื่อ10เทื่อก็คือเก่า
ตามมันบ่มีเนาะ
หลังแล้วก็แม่นบ่เฮือนเจ้า
อืม
หลังนั้นได้
แม่เหรอ
มี3หลังเนาะ4หลังซ้ำ4หลังใส่อันเล่าเขา
มันบ่ได้ขี้งัวได้ ไปแล้วเนาะ
ฮะ
เราไปใช้เครื่องแล้วเนาะ
ไก่เจ้างามเนาะพันธุ์ใหญ่เนาะ ไก่ตีบ่
อืม
ลุกมาเบิ่งดู
ในคำว่าไอ้นาน้อย
เปิดตัวแล้วนี่
โอ
เปิดตั้วแต่บ่เปิดใจ
ยตอนกินร้ายกันเนาะเออ
เดี๋ยวชวนมันบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยนี่พี่น้องตัวจริงนี่แหละสาวครู
เออ
สาวครูอยู่บ้านโพนนาดี อันนี้เราเข้าน้องปะ
อืม
นี่พี่น้อง เลิกเวียกมาเฮ็ดกิน
อืม
เฮ็ดกินเอง
ให้กินเอง ไปไม่ห้างเลยนะ
กินอาหารอันนี้เนาะ
เอสปี ไปครับไป
บุคคลมาก็ได้เจ้าแน่มึงก็ได้อยู่สวนเจ้าสวนมันต้นเจ้ายันงัว อยู่เฮือนสูงบ่สูงใครบ่เยี่ยมแน่มึงก็เห็น <laughs> แท้ได้ มันจะแปลงตื้มแล้วก็ได้แม่น
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น ก็มีบ่บุงเยี่ยมซะเงินเจ้า
เออมี
มี บ่มี
มี
สบายอยู่ สลายน้องนอนอยู่ไสอยู่เฮือนเทิงเฮือน
เออ
สาวครูพี่น้อง อยู่ผู้เดียวแล้วเฮ็ดกินผู้เดียว
นั่นละวะ
ผู้เดียวประมาณจักมื้อจังแล้ว
ทิศนึงจะมาเด้อว่าจะมือ
<laughs> ทิศนึงเนาะ
เฝ้าเด้อว่าจากมือ อย่าถาม
หลังใหญ่นี่ก็แม่นหลังนี้ก็แม่นหลังนี้มีคนอยู่บ่ บ่มี
อนุรักษ์อัน เก่าแก่ไว้สิ
หลังบักใหญ่นะพี่น้อง บ่มี หลังนี้ อันนี้ฮ้าน
บ่แต่งกินส่วนหลายกัน
บ่ได้กิน ฮ้านแหละขายเครื่องน้ำ
โอ้ยบัดตัวเองก็มักกินแน่ละ
ขายของขายเครื่อง
เบียร์ก็คือเจ้าเอาแล้วกินแล้วล่ะเมาแล้วบ่ยอมก็ใครแน่ยังน้อยก็ตัวเองซื้อมาไว้ บ่ได้ไปปลุกคนหมู่เด้อซะ
แม่น
สิแหละ